รจนามาหลงเพอ
ข้ามองได้ลูกหลา
เห็นชายงามเหลืองอารามนะ
เสียสติไปแล้ว
คือว่าเรื่องนั้นลูกหลามันเหลืองหมดไหนมันงามหมดไหนนี่แม่
รจนาเอ๋ย และรจนาเอ๋ย
แม่นหยัง
คือจังหลงน้ำมักอาย
มักจะไหน
คือจังหลงน้ำมักอา
อีปุ๋ยอีปุ๋ย
มันบ่เป็นแนวโมเล่นนะลูก
ย สิเอาสอ
รจนา
ง
งอ
แม่นห่วม
จะไปงอ
ถอยออกนะลูกนะ
นอน
อย่าไปงอ
อ่อนซ้อนเด้
อย่านะลูก
โอ้ยหนอโอ้ยนา
อย่านะรจนาอย่านะ
รจนาอย่านะลูกรจนา
ละนา
น้องกูนี่ของจริงกูนี่ของแท้
เสด็จแม่เป็นลมจนได้ น้องบ่มักดี
กูนี่ของจริงกูนี่ของแท้มึงต้องโดนชุดที่กูนี่แน่
รจนา รจนาลูกหลาน ลูกเป็นอย่างที่เหตุแบบนี้
ตายแล้ว
บังเอ่ยเขาดูลูก
ดีใจจนไห้บ่
มีคู่ครองที่เหมาะสม บอกขายหน้าขายตาประชานาราชและพ่อกับแม่
ได้มาไล่ของว่าชาติดอกไม้กูเลยบัด
ถ้าลูกไม่เห็นแบบนี้ พ่อกับแม่กับเอื้อยและประชานาราชจะเอาหน้าไปไว้ใส่ลูกหลาน
แม่นเพคะ
รจนา มีทางเดียวเท่านั้น คือไปเอามาไล่กับไอ้จังหวะตัวดำกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ใหญ่ขึ้นออก
พ่อกับแม่กับเอื้อยสิให้อภัยนะลูกหลานเนาะ
เสด็จแม่ไปคะ เราจะน่าเลือกแล้วเราจะน่าเอาขึ้นมาได้ดอกเพคะ
แม่
เออพี่
คือว่าเรื่องนั้นลูกหลา เอาน้องเอาแม่กับมาก่อนก่อนลูกเร็วเอาแม่มาก่อน
อานิจจาวัฏสังขารา อุปาทวาย
เขาบ่ท่านตายเขาเป็นลมซื่อๆ
ฟังกัน
อีบด เสด็จพ่อไปคะ เรื่องนี้ย่อมไม่ได้ไปคะเสด็จพ่อ
รจนา ฟังพ่อให้ดีลูกหลาน
เอา
สงสารแม่เขาบ่
เออ
เนื้อต้นแม่เขาบ่ลูก
แม่นไปคะ
แม่เขาเลี้ยงมาพ่อใหญ่เขาอยากให้ลูกมีคู่ครองมีหน้ามีตาคือจะเอ่ยเขานี่
โอ้ยสิมาอ่านเรื่องมาผ้าใหญ่
แล้วเหตุไฉนลูกจะคอยทำแบบนี้ ตอนนี้พอท่านได้สายเอาพวกมาเลยกลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เร็ว
เสด็จพ่อไปคะ เราจะน่าเป็นถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
เออ
ตัดแล้วปกขึ้นข้ามมาได้หรอกนะคะเสด็จพ่อ
แม่
รจนา ลูกน่ะเป็นลูกกษัตริย์
แม่
เหตุจะได้ก็ไปขอคนที่เป็นหัวรถไปถามว่าเป็นคู่ข้อง
แม่นเพคะ
เรื่องนี้รู้หอดแสอายไปหอดหัน
ใช่
เสียงพ่อมองไปฝากภาษาลาจะไหนเอาพวกนี้กับเพื่อนดูดิ
เสด็จพ่อไปคะ ลูกเอาขึ้นมาได้อีหลีไหมคะเสด็จพ่อ
รจนา
จัดการมาเลยไหมคะ
เมีย
ราคาสาวันโมโหให้ รจนาได้เลือกคู่ได้ละน้อง
คิดกันละบาด
คิดแล้วน่าอดสู้เอาบักดำเด้อผู้ให้มันขายหน้าหมู่ประชา
คิดกันดีเนาะเฮียนนี่
คนแม่โลกทั่วฟ้าคนแม่โลกทั่วฟ้ามันไปอยู่นอทางใด
ตาตั้ม
เอาบักดับมาอยากได้แห้งทั้งใจหาย
ด่าไม่ได้ไหมคะ
รจนาทางทำใดให้หนีไปนอกจากที่ชาติเนื้อลูกบ่มากมีให้หนีไปเด้อ
เสลูกไปอยุใส่ไหมคะ
จากบ้านแต่วันนี้
ลูกบ่ไปนะเพคะ
พอเบื่อเหม็นกับมีเวนเอ้ยโอ้ย
คือวาง
ละนาม
อ้าว
เสด็จพ่อเสลูกไปอยุใส่ไหมคะ
รจนา ต้องการแบบนี้แหละได้ ไปพากันหนีไป
เสด็จพ่อไหมคะ
หนีออกจากเวียงจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้
เสลูก
เสนียดจะได้แบนบ้านเป็นไว้ของกู
ตายแล้ว
หนีไปอยู่กับคนบัวทองคนบัวเจียวหนีไปอยู่กับเขาหิมาลัยหนีไปไหวป่าหน้าหุ่นไป มาริวัฒนา
เพคะ
ถอดทุกถอดเครื่องรางควรออกเดี๋ยวนี้
แล้วเพคะเสด็จพ่อ
เดี๋ยว
พ่อเสลูกไปอยุใส่ไหมคะลูกบ่ไปไหม
ฟัง ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังราชบุตรเผยก็
โอ้มันมาลูกอ๋อ ลูกฮักกัน ลูกสองคนที่แต่งงานกันฮักกับจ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 ับกัน
ลูกเคยจังมันรักอะไร
น่ารัก
ขึ้นมาแม่งละ
อ่า
อีเหวยอีหามันตกอยู่
โอ้บอกปอบนี่มาเบรกดีแต่
มึงว่ามีเบรกรจนา
บอกแล้วว่ามันตกมาแล้ว
อีโตดีให้พ่อแม่อับอายขนาดบ้าไปมาภาษาอะไรก็ได้หนีไป
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อเสลูกไปอยุใส่
หยุด
มันก็ขึ้นหรอกกูขึ้นก็ได้กูปวดขา
ยังมัน
สา ใจอีรถ
เอา
แม่นอย่างอีเบิร์มันอยู่ใส่
มันตายละ
มึงตายเปลี่ยนผู้เพลินดีนะมึงโง่ครับเนาะมึงไปตายเปลี่ยนผู้เพลินดีผุน
ขึ้นบ่ได้มันปวดขาเพื่อที่ดาวขามาเอาขาออกไปสักคนเลย
เฮ้ย สมุนมันก็โง่ขึ้นหน้าไอ้มันเนี่ย
บอ
เอาจะไปว่าให้เนาะ
ขึ้น
สมน้ำหนามึงอีรถจะน่ามึงก็สูงแต่อีฮาเนี่ย
โอ้
ทีโท มึงกินแต่ละเม็ดมาเกิด
เอา
มึงสมแล้วที่เสด็จพ่อไล่มึงออกจากเวียงจากวัง
ป้า
มึงเกิดมามึงสำคัญเจ้าของว่าเจ้าของเป็นน้องหลาหมูเสด็จพ่อเสด็จแม่ฮักมึงหลาย
โอ้ยอย่าเฮ็ด ไอ้ เอา
เมื่อนี่แหละมาถึงที่กูโว้ยสะใจอีมานี่บัง
โอ้ พระธิดา
ไปน้องรักของพี่ทั้งสอง
พระธิดา
ถอดเครื่องราชบรรณาการของมันออกไปเบิดใหญ่มันเหลืออย่างไปสักอย่าง
โอ้ย อย่าถอดต่อพระธิดา
เป็นยังบัว
ขันจะด่าข้างหลายฉันบอทราบว่าเป็นพระธิดานี่ม่อมฉันธิดาอยู่ได้นี่
ทำไมมึงด่ามึงสิด่าวางเลย
โอ้ยอีปอบทางใส่อีวันอีถังแก๊ส
มึงมาด่า
อันนี้คือมึงด่าบ่ได้แม่นบ่นี่
ด่าบ่ได้พระเจ้าค่ะเพราะว่าพระธิดาเป็นพระธิดา
ป๊าดโซดาได้มึงสิบ่โพดลงกลุ่มหมอลำพุ่นติ
อิหยัง
โอ้
พระธิดา
เป็นหยัง
เป็นอย่างจะไม่เห็นเป็นตัวตีตัวแดน
สมพอตายถึงตัว
พระธิดาว่าเข้าใจในความรัก
ว่าเข้าใจมองใดกูกับมีผัว
ความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม พระธิดาบ่รู้หรอกว่าพระธิดารจนาเป็นอย่างจังเงือบักงอ
พ่อเหตุใด
เป็นหยังคือเลือกบักเงาะ
บอกทุเรียนมันแพง
โอ้ยอีปึกกะเลือนเอ้ย
เอี่ยง
บักทุเรียนแพงมึงก็ไปหากินบักเงาะบักเฟี้ยงบักไฟไปเปียง
อยากมันใหม่ปาก
เอ้ยมันเผาปากมึงตายลงหัน
มังไอ้ยังไม่ปาก
บักไฟ
เฮ้ย ถอดออกมันบัด กำไรคอมอคอมือ
เออ
ห้ามจ้องไว้
โอ้
มณีวัน
โอ้ย
เพคะ
ตักน้ำล้างเสนียดจะไล่ออกพร้อมแล้วก็ไล่มันหนี
ได้เลยเพคะเสด็จพ่อ
โอ้ยถอดออกเมื่อไหร่มันเสียนี่นอกแน่เขาเลยไหม
ให้มันเห็นโลด มันก็สิแหล่ๆขึ้นกันกับผัวมันน่ะ
โอ้ย
โอ้ยผู้ใด ว่ามันขาวเจ้าเลย
ถอดออกไปมันเปิดไป
นะเอาไว้ให้มันแน่
ดีมาก
จ๋า
<laughs> ไป มึงไปอยู่กับผัวขี้ถุงพุทธไทยของมึงมึงไปอยู่กับผัวดำๆแหล่ๆของมึงมึงไป
โอ้ โอ้
มึงไป มึง
พระธิดา
มือบ้านหัวเขากูเขียวแล้วนะบักเงาะ
พระธิดา
เป็นยัง
สิเหียนเหียนยะเตสูงหลาย
มันว่าได้เหียนได้อล่ะ
มันฝ่าเหลี่ยมเหลี่ยมกับเหลี่ยมแหล่
มันจะมาพาตามมึงน่ะ
ป้าพระธิดาเหลี่ยม
ไปเฮ้า
ฮักก็ฝนเหลี่ยมคนนี้
ลงไปหาปักตะไคร้ให้ฝนตกมาล้างเสด็จจะไล่
มันเอาลีเดอร์
มึงเอาที่เผือกูดีนะเดี๋ยวมึงเจอกู
น่ะ ไป
เฮ้ย
อดเด้อใจกูเด้ออดเด้อ อย่าให้กูได้เกิดการร้องเรียนเนาะ
แต่ลิตนศาสตร์เอ้ยพออะไรออกจากเวียงจากวัง
โอ้ ย
พ่อหนาเลย
โอ้ยอยากกินหมากทุเรียน
รจนา ถึงเสด็จพ่อบ่ยอมรับบอกงอผู้ให้คนนี้อยู่ในเมืองในวังก็บ่เป็นหยัง
โอ้
บอกงอคนนี้
น่าเวทนาเหลือเกิน
ก็สิหักรจนาคือเขา
ที่เบอร์มันก็ฮักพระธิดาของมัน
นั่งลง
โอ้
ไอ้แม่ยังกระดอกกระเดีย
แม่มึงมาเนี่ยแม่งกอกไปดอกตากูเลยปะ
รจนาบ่เหลือผู้ใดแล้ว ไอ้งออย่าทิ่มรจนาเด้อ
ไอ้งอบ่ทิมรจนาดอก บ่มีหมองอยู่ก็ไปอยู่กระท่อมไต่หน้านำใบงอก็ได้ดอก
บ่ให้อยู่กับบ่อยู่แม่หีมันละ
นี่แม่ฮะ
ไป รจนาไป
ไป เบิ่งกันเด้อตาย
ตายก็กินว่าท่านเบิดอยู่ประตักหน่อยเดียวนึง กินนอกใจ
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มี เธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจ กัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกัน เหมือนอย่างวันนี้
เศร้าให้
นี่ละเนาะ
บนทางไฟฝัน
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกัน เหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงรอ อย่าอย่ารักไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น
ยิ้มยิ้ม